สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกัน ในช่วง เดี๋ยว ขอปรับหน่อยนะ <laughs> ขอปรับเครื่องไม้เครื่องมือหน่อย เพราะว่า เดินทางด้วยแล้วก็ พูดคุยกับพี่น้องไปด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี <coughs> วันนี้มาเข้าประเด็นเลยครับ ก็ประเด็นของสสปูอัดกับ ที่มีปัญหา มีหมายจับจากจังหวัดเชียงใหม่ หลายๆสื่อก็ออกมาตีแผ่กัน แต่คนที่ ทำให้กระแสนี่มันเปลี่ยนแปลง ต้องบอกว่าให้คนด่าทั้งบ้านทั้งเมืองก็คือ เจี๊ยบ นะฮะ เจี๊ยบออกมาบอกเลยนะครับบอกว่า ถ้าเกิดว่าลาออกในช่วงนี้ครับถ้าเกิดสอบไปแล้วเขาไม่ผิด นะฮะ แล้วใครจะคืนตำแหน่ง คำว่าสสของเขาเนี่ยให้กับเขา เขาบอกมันเสียหาย คือเจี๊ยบไม่ได้มองโลกภายนอกเลยครับ เจี๊ยบโดดอุ้มเนี่ยหมายความว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพรรค ต้นสังกัด เก่านะฮะเพราะว่าตัวเองนี่โดดออกมาแล้วครับมาอยู่ พรรคไทยก้าวไกล แต่เจี๊ยบเองครับ คือแสทุกเรื่องครับ มันไม่ได้บวกเลยสำหรับกับพรรคประชาชนที่ตัวเองสนับสนุนนะครับ เพราะว่า เขาก็มองอยู่แล้วว่าเหตุการณ์ที่มันเริ่มต้นนะ ที่สสปูอัดนี่ครับ ได้เป็นสสก็เพราะพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิม นะครับ ฝ่าจะเอาออกมาได้ ครั้งแรกไม่สามารถลงมติ ขับออกจากพรรคได้ครับ จนกระแสสังคมเนี่ยเขากดดัน นะจึงพิจารณากันใหม่ครับ จึงขับออกจากพรรคได้ครับ หลังจากนั้นก็มีพรรคไทยก้าวหน้าครับมาโดดมาอุ้ม นะฮะ โดดมาอุ้ม เพื่ออยากได้สสสักคนหนึ่งครับเข้าไปอยู่ในพรรค นะฮะ ว่าการตั้งพรรคครั้งนี้ครับ มันคงจะเป็นโอกาสดีครับที่ได้สส สักเสียงหนึ่งครับไปอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งผมพูดไปแล้วครับ
อีก 800 เมตร
นะ
ชิดขวา เพื่อวิ่งบนถนนมิตรภาพทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2
เราต้องเข้าใจว่าบริบทของประเทศตอนนี้ครับสังคมตอนนี้ นะครับ ขนาดศาลยังไม่ตัดสินครับเขาลงโทษไปแล้วครับ แต่เจี๊ยบเป็นใครล่ะครับเจี๊ยบเป็นผู้หญิงแท้ๆ นะฮะ ศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงนี่ครับ ควรที่จะออกมาเรียกร้องให้ตัวบทกฎหมายนี่ครับมาดำเนินการ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนมิตรภาพ
นะฮะ มาดำเนินการ กับ คนที่ทำผิดกฎหมาย แต่เจี๊ยบกลับ
ขับต่อไปบนถนนมิตรภาพ
มาแบกมาอุ้มอย่างนี้ครับ
อีก 35 กิโลเมตร
มันสร้างผลดีให้กับพรรคตัวเองหรือเปล่าครับ เท่ากับว่าพรรคตัวเองเนี่ยครับเขาไม่ได้มองว่าเจี๊ยบเป็นตัวบุคคลนะครับเขาก็มองว่าเจี๊ยบเองเนี่ยครับสนับสนุนพรรคประชาชน นะ และเจี๊ยบมาพูดแบบนี้ครับ นั่นหมายความว่าจะผิดจะถูกกูไม่รู้ถ้าพวกกูแล้วกูจะสนับสนุนกูจะอุ้มชูนะกูจะเป็นนางแบกโดยไม่มีเหตุผลว่าสังคมเขาคิดยังไงครับ สังคมเขาลงโทษไปแล้วครับ เพราะว่าสสปูอัดเองนี่เนี่ย มันไม่ได้เป็นคนธรรมดาต้องบอกว่าเป็นสสในสภาผู้แทนราษฎร นะครับแล้วไปทำกับนักท่องเที่ยว ภาพมันเป็นอย่างนั้นครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาแต่ละประเทศ เขาทำประกันชีวิตเขา ทำประกันความปลอดภัยครับแต่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นครับ คือประเทศไทยเนี่ยครับมันหากินอยู่กับการท่องเที่ยว ตำรวจ นะ ตำรวจไปข่มขืนนักท่องเที่ยวนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูให้ฟังก่อนนะครับ บางทีนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นไกด์ไม่ว่าจะเป็น ใครก็แล้วแต่ครับไปทำกับกลุ่มนักท่องเที่ยว กฎหมายต่างๆเขาก็ไปลงโทษเขาจับไปสอบจับไป นะพิจารณาโทษ แต่นี่เป็นสสครับคนที่ออกกฎหมายคนที่จะดูแลนะครับกฎเกณฑ์ของประเทศชาติ กลับมาทำแบบนี้ครับ แต่ก็มีคนแบบนางเจี๊ยบเนี่ยครับต้องบอกนางเจี๊ยบ มาอุ้มมาแบกกันแบบนี้ครับ ผมเคย ต่อว่าโลมผมเคยต่อว่าคุณหญิงสุดารัตน์ ในเรื่องการเมืองต่างๆแต่การที่ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ ปิยบุตร ไม่ว่าจะเป็น คุณหญิงสุดารัตน์ออกมาเรียกร้องให้ปูอัดในลาออก และสังคมก็บอกว่าลาออกไปเถอะ นะครับเขาไม่ได้ห้ามคุณปูอัดนี่ครับ ผมเรียกเฉพาะเลยนะ คุณปูอัด ให้สู้คดีนี้เนี่ยครับคุณก็ไปใช้เอกสิทธิ์คุณก็ไปใช้สิทธิ์ของคุณสู้คดีนะครับเอาหลักฐานต่างๆเนี่ยฮะมาสู้คดี เขาไม่ได้ห้ามครับ แต่คุณนั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร นะ เอาความเป็นสภาผู้แทนเอาความเป็นสสเนี่ยครับ มาหุ้มคุณไว้ เป็นเอกสิทธิ์ของสสเนี่ยครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเอกสิทธิ์พิเศษนะฮะ เหนือกว่าบุคคล ธรรมดา เอาตำแหน่งหน้าที่นี่ครับที่ประชาชนมอบให้เนี่ย เอาไป หุ้มตัวเองไว้ครับไปป้องกันตัวเองไว้ นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ห่วงศักดิ์ศรีคุณไม่ได้ห่วงชื่อเสียงของประเทศชาติเลยครับคุณห่วงตัวคุณเองครับ เช่นเดียวกับเจี๊ยบ ออกมาพูดบอกว่า ทุกวันนี้มีข่าวแม้กระทั่ง ผู้หญิงครับ หลอกว่าตัวเองท้องเอาไปเปรียบเทียบโน่นครับมันคนกรณีกันนะครับ คุณเป็นสสคุณต้องมีหน้าคุณต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าใครนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น จรรยาบรรณไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบในหน้าที่การงานครับ มันต้องมากกว่าประชาชนคนธรรมดาครับ ถ้าเขาบอกมา ถ้าจะให้ดีครับถ้าจะให้ภาพพจน์ประเทศชาติมันดีขึ้น นะครับเวลาเขาด่าเขาไม่ได้ด่าแต่ปูอัดอย่างเดียวนะครับเขาไม่ได้ด่าพรรค ไทยก้าวหน้าอย่างเดียวนะครับเขาด่าบอกสสประเทศไทยมันเป็นแบบนี้เหรอนะครับ มีเรื่องมีราวครับอนาจาร ไป โดนกล่าวหาว่าข่มขืนนักท่องเที่ยวเนี่ย เขาปรามาสทั้งประเทศครับเขาดูถูกทั้งประเทศ เขาไม่ได้ดูถูกเฉพาะ ปูอัดคนเดียวครับ ฉะนั้นแล้วครับ การที่ เจี๊ยบออกมาปกป้องออกมาพูดแบบนี้ครับ ไม่พูดซะดีกว่านะ ผมเชื่อว่า FC ของพรรคประชาชนเองเนี่ยครับก็ไม่เห็นด้วยกับเจี๊ยบครับ เพราะว่า ถ้าเจี๊ยบไม่พูดอะไรเนี่ยครับมันก็ไม่มีผลเสียอะไรเพราะว่ามันออกไปจากพรรคประชาชนแล้วครับ แต่นี่เหมือนบอกว่าไปอยู่พรรคอื่นแล้วครับแต่เป็นพรรคพวกตัวเองครับต้องบอกว่ามันเกิดจากบ้านนี้ครับกูต้องอุ้มไว้คุณต้องป้องกันไว้ครับ มันทำให้พรรคตัวเองนี่ครับเสียด้วยนะครับ หรือใครจะเถียงผมครับ อย่าบอกว่าตัวบุคคลไม่ใช่ล่ะครับถ้าคุณออกมาแบบนี้ครับคุณก็อ้างตำแหน่งสสอย่างนั้นน่ะคุณก็ยึดติดกับตำแหน่งสส ยึดติดกับตำแหน่งไม่อยากลาออกครับอยากสู้ในคราบสสอย่างนี้แหละ นะฮะ ถ้าอันไหนไม่ควรครับถ้าสังคมเขา เห็นว่ามันไม่ดีแล้วครับคุณยังหน้าด้านอยู่คุณยังอยู่ในตำแหน่งสสเนี่ยครับ มันก็รับไม่ได้หรอกครับสังคมเขารับไม่ได้หรอก นะฮะ ดูข่าวทุกช่องสิครับ ตอนนี้เขาเรียกร้องไปถึงพรรคการเมืองที่รับปูอัดเข้าไป นะครับต่อจากพรรคก้าวไกลนะฮะ ต้องมารับผิดชอบครับ ก็เหมือนเอาพูดง่ายๆเลยครับ บุคคลเนี่ยฮะเปรียบเทียบให้มันหน่อยครับ สมมุติว่า นะ บ้านนี้ครับ ส้วมมันเต็มส้วมมันเหม็นนะครับมีคนดูดส้วมแล้วเอาไปเทที่บ้านคุณอ่ะคุณจะเอาไหมล่ะ นะครับแต่ว่านี่มันเป็นสสไง มันเป็นสสมันมีตำแหน่งมันมีหน้าตานะครับ ถึงมันจะชั่วจะเลวถึงจะมีประวัติอะไรก็แล้วแต่ครับแต่มันมีตำแหน่งอยู่ในตัวนะครับ ถ้ามันไม่ผิดจริงครับสสอยู่ในพรรคก้าวไกลเองเขาไม่ขับออกหรอก เขาคนต้องอุ้มไว้ครับกว่าจะได้มาแต่ละเสียงนะฮะ กว่าจะได้มาแต่ละคนครับมันแสนลำบากยากเย็นเหลือเกินครับ เนี่ยเขาพยายามขับตั้งสองครั้งสองคราครับครั้งแรกก็ขับไม่ได้ครั้งที่สองถึงขับได้ครับ นั่นหมายความว่าข้อมูลก็น่าจะเด่นชัดครับข้อมูลก็น่าจะเป็นจริงนะครับ ไม่ตอบสังคมไม่ได้ ต้องบอกว่าตอบสังคมไม่ได้เพราะสังคมเนี่ยครับเขาบีบคั้นนะ เขาบีบรัดครับ สังคมเขาลงโทษแล้วครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้ครับถ้าอุ้มกันไว้ถ้าอยู่ในพรรคเกิดความเสียหายครับ ถึงได้กระเด็นไปอยู่อีกพรรคอื่นนะฮะ สุดท้ายครับ เจี๊ยบเองก็ยังโดดไปแบกอีกนะครับโดดไปกันอีก โดดไปบอกว่า นะมันเร็วเกินไปในการที่จะลาออกจากตำแหน่งครับมันไม่เร็วหรอกครับนะเรื่องมันถึงขนาดนี้ครับ อย่าลืมว่า นะที่ออกมาโต้ข่าวแถลงข่าวอยู่ตอนนั้นครับมันเป็นผลเสียหมดแหละครับ ศาลเองเนี่ยครับ นี่เขา หมายจับจากศาลนะครับ แล้วคุณไปติติงศาลด้วยก็บอกเชื่อถือไม่ค่อยได้ขบวนการยุติธรรมเชื่อถือไม่ได้ครับอ้าว เจี๊ยบทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับ เวลากรณีของคนอื่นนะครับเจี๊ยบนี่แหม ครับกระดีกระด้าเลยครับ ถ้าตัวเองเสียประโยชน์เนี่ย เจี๊ยบเองเนี่ยต่อว่าหน่วยงานนะครับศาลสถิตยุติธรรมนะคนที่มาตัดสินคนที่มาทำการแบบนี้ครับ นั่นหมายความว่าถ้าดีตัวเองเอาหมดครับแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยครับ นะไม่เห็นด้วยสักอย่างนั่นหมายความว่าพวกกูพวกมึงไง นะฮะ เห็นด้วยในสิ่งที่ตัวเองได้ประโยชน์ครับไม่เห็นด้วยในสิ่งที่ตัวเองเสียประโยชน์ ฉะนั้นแล้วครับ เจี๊ยบ หยุดนะครับเจี๊ยบหุบปากได้นะครับเรื่องนี้ครับ FC ของพรรคก้าวไกลเงียบหมดนะครับ ของพรรคประชาชนเงียบหมดครับแต่มีเจี๊ยบคนเดียวครับหิวแสงหรือเปล่าไม่รู้นะ อยู่ดีๆไม่ชอบครับชอบแกงปากหาเสี้ยนต้องบอก แกงเท้าหาเสี้ยนครับแกงปากหาตีนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะ มันเป็นผลเสียครับ มันไม่ได้หรอกครับ เพราะบุคคลแบบนี้ครับ ถ้าเจอคดีแบบนี้ นะฮะ ศาลท่านออกหมายจับนะครับ มันไม่ได้จะออกหมายจับง่ายๆนะครับ ถ้าสำนวน มันไม่ใช่ครับศาลพิจารณาแล้วครับเขาส่งกลับเลยนะครับ ออกหมายจับไม่ได้ครับ เราจะเห็นหลายคดีครับ แต่นี่คดีนี้ครับ ทั้งกล้องวงจรปิดนะทั้งพฤติกรรมต่างๆนี่ครับศาลออกหมายจับก็ค่อนข้างนะครับ ต้องบอกว่า 50% นะครับ ในเรื่องนี้ครับ อยู่ที่ว่าขบวนการจะสอบสวนไปถึงไหนครับ จะลงโทษยังไง หรือจะผลจะออกมายังไงเท่านั้นเองครับนะเราเองเนี่ยเป็นปุถุชนคนธรรมดา เรายังนึกได้เลยครับ และเจี๊ยบผ่านมาตั้งเขาเรียกว่าผ่านมา3โลกแล้ว เจี๊ยบทำไมไม่รู้ล่ะครับ ทำไมเจี๊ยบออกมาลีลาแบบนี้ฮะ ยกตัวอย่างก็ไม่ใกล้เลยครับนะจะอ้างอิงเหตุการณ์ที่มันคล้ายเคียงกันมันก็ไม่ใช่นะฮะ ฉะนั้นแล้วครับ เจี๊ยบต้องไปพิจารณาตัวเองนะ รู้สึกว่าออกมาพูดแต่ละครั้งแต่ละคราเนี่ยครับพรรคเสียหายนะฮะ ตัวเจี๊ยบเองก็เสียหาย ไม่ใช่ ว่าสักแต่พูดครับ ไม่ใช่ว่าไมค์จ่อปากแล้วก็พูดพูดพูดครับ มันต้องมองด้วยว่าผลกระทบต่อประเทศชาติ เป็นยังไงครับ เจี๊ยบไม่ใช่คนธรรมดาครับเจี๊ยบก็ มีชื่อเสียงครับสังคมก็รู้จักนะครับ เจี๊ยบเป็นผู้หญิง เจี๊ยบควรที่จะนะ เข้าข้างผู้หญิงสิครับ เราพิจารณาดูแล้วครับ ถ้ามันฝืนสังคมมากก็อย่าไปพูดครับ ไม่ใช่ว่าสังคมเขาไม่ลงโทษสังคมเขาไม่ดูครับสังคมเขาดูครับสังคมเขารู้ ตอนนี้ครับ ผมเชื่อว่าสังคมเนี่ยตัดสินไปแล้ว ตัดสินไปแล้วครับ และก็ค่อนข้างจะเอกฉันท์ด้วย มีเจี๊ยบคนเดียวนะครับ77 ล้านคนนี่ครับ มันน่าจะมีเหมือนเจี๊ยบอยู่ประมาณ5 คนมั้งครับในโลกในประเทศนี้ครับ ที่คิดแบบนี้ฮะ ที่ต้องการบอกว่าให้ปูอัดอยู่ในตำแหน่งครับไม่ต้องลาออกหรอกสู้กันจนมันสิ้นสุดซะก่อนครับให้มันมีผลออกมาก่อนค่อยลาออกอย่างนั้นครับ คิดได้ยังไงครับ ถ้าคุณมีสปิริตจริง ถ้าคุณ รักในองค์กร หรือรักในความยุติธรรมที่พวกคุณเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นนะแรงงานพม่าแรงงานต่างด้าวต่างๆนะครับออกบัตรให้สิทธิมนุษยชนต่างๆครับความเท่าเทียมนะแต่คุณมาเรียกร้องแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าเจี๊ยบคงไม่หวานนะฮะ แต่ก่อนเคยได้ยินบอกหวานเจี๊ยบตอนนี้น่าจะ ต้องบอกว่าเป็นเปรี้ยวเป็นส้มเน่าไปหมดแล้วครับ เพราะความคิดแบบนี้ไงครับ ทำให้พรรคตัวเองเสื่อมนะฮะ คนที่ตัวเองสนับสนุนนี่มันเสื่อมลงไปทุกวันทุกวัน สังคมเขาลงโทษครับ สังคมเขามองรู้มองเห็นนะว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ครับ ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ